พี่หนึ่งสัญญาไว้ว่าขากลับจากที่รับน้องเซนแล้วจะเดินกลับอีกทางหนึ่งเพื่อให้รู้จักเส้นทางกลับมี2เส้นทางเป็นสะพาน2แบบ แบบแรกคลิปกับคลิปแรกนั่นก็คือ เดินกลับทางสะพาน ทางเรือเรือข้ามฟากตอนนี้ก็จะพากลับสะพานปูน
แม่อยากกลับทางเรือแม่ แม่
ข้ามไปฝั่งทางข้างๆโรงเรียนสัน
ขอลองได้ไหมอยากลอง แม่ขอลอง อยากลองดู ก็ผมอยากลองบ้าง
เลี้ยวขวาเราไปทางไหนนะโน
ผมจะไป ไปแข่ง
ถึงละทางที่เราจะไปบิ๊กซีเอามาตรงนี้จะเป็นทางแยก เลี้ยวขวา100 เมตรจะไปวัดหลวงพ่อโตนี่จะไปอีกเส้นหนึ่งที่เราไปวัด นี่เราจะไปทางสะพานปูนกันแล้วนะ ทางเดิมเมื่อกี้ที่เรามาทางเรือข้ามฟากเส้นมา ไม่ต้องกลัวลื่นเพราะเขามีมิตรปุ่มให้ด้วย
โอ้ย
โอ้ข้างบนนี้ลมเย็นมากเลย เมื่อกี้เรามาทางเส้นนั้น เรือข้ามฟากฝั่งนู้น เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาอีกเส้นหนึ่งกันอยากข้ามทางเรือเหรอ
ใช่ครับ
ทำไม ผ้าพันคอทำแบบนี้
ไม่รู้ <laughs>
อ๋อนี่มีจุดเลี้ยวโค้งขยักนิดนึง ไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อไว้จุดชมวิวเหรอ เอาไป
เล่นลงแล้ว
ไม่ต้องกลัวลื่นแต่อย่าเดินเร็ว
นี่ครับเดินเร็วได้ครับ
ลมแรงมากเลยเย็น ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมโบราณบางพลีปกติจะจัดงานกันตรงนี้ อ๋อป้าแต๋วตลาดน้ำบางพลีอ๋อ ตอนนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่ ที่พี่หนึ่งพาไปนี่ก็จะไปโผล่ด้านข้างของบิ๊กซีเอาเซนมาเร็ว ไปบิ๊กซีไหม
เดี๋ยวมันมีเนินอยู่บ้างนึงดูหน่อย
ตอนนี้เราก็จะไปบิ๊กซีกัน เห็นตั้งเด่นตระหง่านนั่นคือบิ๊กซี ร้านรวงต่างๆก็ เนี่ยกำลังจะออกแล้วตลาดน้ำ ตลาดโบราณบางพลีไม่ใช่ตลาดน้ำนะ หนูมั่ว มันคือตลาดโบราณบางพลีไม่ใช่ตลาดน้ำ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว
และ DIY แล้วก็
ซ้ายมือของเรานี่ก็จะเป็นโรงเรียนสร
ปากกา
รเสริมวิทย์
ต้องการ
สวัสดี
คือใช้ marker แม่แต่สีดำ ใช้แค่อันเดียวเลย ต้องการใช้ ใช้แค่สี
ตอนนี้เราก็ กำลังจะเข้าบิ๊กซีบางพลีแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงด้านข้างแล้วคือโรงเรียนสรรเสริมวิทย์ นี่บิ๊กซี โอเคแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย Go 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 เหรอ?